สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This is a Toy จะมาประกอบงาน Figure Rise Standard Amplify Plastic Model Kit Alphamon ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะของดูแผงข้างในกันดีกว่าเนาะว่ามีกี่แผงนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ไปเช็คตามได้นะครับผมก็จะมีอยู่ อันนี้เป็นแผง อะไรวะแผง B นะครับ แผง B จะมีสองแผงนะ แล้วก็จะมีตัวดีคอน้ำอันนี้ใช่ดีคอน้ำไหมเรียกว่าดีคอน้ำป่ะ แบบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนลูกตานะครับ มาให้อีกสองอันนะ เป็นสองแผงนะครับ แล้วก็มี อีกสองแผงด้วยกัน เป็นแผง part ดำนะครับ ซี หนึ่ง สีดำ แล้วก็แผง จี หนึ่ง สีทอง สติกเกอร์หนึ่งแผ่นนะครับ เป็นสี่แผ่นแล้วนะ แผ่นที่ห้าครับ แผ่นที่ห้าเป็นแผง D อ่า แผงที่หกเป็นแผง D เหมือนกันนะครับ D มีหกมีสองแผงนะสำหรับแผง D นะครับ แผงที่เจ็ดแผงที่แปด แผงที่เจ็ดเป็นแผง อี หนึ่ง นะครับ แผงนี้สีดำ อี หนึ่ง แล้วก็แผงนี้เป็นแผง จี สอง นะครับ แล้วก็นี่ แผง พี อี อีกหนึ่งแผง ด้วย ไหนเอ่ย อ่ะ กี่แผงแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวไปนับอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้เป็นแผง แผง อี สอง นะครับ แล้วก็มี แผง ซี สอง แล้วก็แผง แผงอะไรวะนี้ อืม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  ไม่ ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหน นี่ อันนี้แผง A อันนี้แผง A นะครับ แผง A ตรงนี้ ชึบ นี่ อันนี้เป็นแผงดาบนะครับ มีดาบด้วย แผง เอช หนึ่ง อันนี้หลากสีเลย สุดท้าย นี่อีกสามแผง แล้วก็มีแผงปีกกับแผง part effect มาให้นะครับ อันนี้เป็น part effect เนาะ อืม มาดูคู่มือเขาหน่อย ผมก็จะไปเช็คเหมือนกันว่าว่ามีกี่แผง แผงจะมีทั้งหมดอ่าแผง P แผง A นะครับหนึ่งนะครับแล้วก็มีแผงแผง B เนี่ยสองแผงก็เป็นสามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแผงแล้วก็มีแผง ปีกอีกหนึ่งแผงแผง พี อี พี ซี อีกหนึ่งแผงนะครับเป็นสิบแปดแผงเนาะแล้วก็มีสติกเกอร์แล้วพวกนี้นะครับผมเป็นทั้งหมดสิบแปดแผงใช่ไหมนับใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดแผงนะครับผมอ่ะดู วิธีการต่อซิเป็นยังไงบ้าง อันนี้ทำเป็นคู่มือมาให้แบบเป็นเล่มเลยนะเออดีอะครับ อันนี้ artwork หน้ากล่องเขานะ อันอันเดียวกันเลยข้างหลังก็จะมี เอ้ยทำไมตาหวานจัง ดูดิ ตาหวานมากเลย เป็นเล่มมานะครับเย็บมุมข้างมาเป็นหนังสือเลยนะครับอันนี้ ดีๆไม่ต้องพับไปพับมานะ นี่ขั้นตอนการต่อ ดูแล้วเยอะอยู่นะเอาจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะต่อนานอยู่เหมือนกันนะครับนี่ ขั้นนี้เดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดู ขั้นตอนต่อปีกนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับการ unbox กล่องเดี๋ยวเราไป ขอตัวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันหลังประกอบเสร็จแล้วกันไปะ ประกอบเสร็จแล้วครับสำหรับ Figure Rise Standard Amplify Alphamon อย่างเท่เลยจะบอกให้ ก็สิ่งที่ผมเจอก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมเจออย่างแรกเนี่ยก็คือว่า ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า คือผมรู้สึกว่ามันยืนเองไม่ได้เว้ย มันจะต้องใช้ผ้าคลุมในการค้ำยันตัวมันเองเอาไว้นะครับ นี่นะให้ดูข้างหลัง เห็นนะ มันจะมีอยู่หน่อยนึงเนี่ยจังไงตรงเนี้ยในการค้ำยันตัวมันอยู่นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนประกอบแล้วมันยืนได้ปกติเนี่ยบอกผมหน่อย อันนี้คือยืนแบบไม่ได้ใส่ Action Base นะ คือผมหา Action Base ผมไม่เจอ ไม่รู้มันไปไหนด้วยเนี่ย ต้องไปหา อ่ะ อันนี้ให้ดูหมุนรอบๆตัวให้ดูนะครับ ว่าเท่ขนาดไหน ขออภัยที่ไม่มีถาดหมุนให้ดูนะครับผม นี่ เออ เท่ๆ บอกเลยว่าเท่ตัวนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ นี่ ถ้าเกิดว่าคนที่มี skill ในการทำสีเนี่ย ผมแนะนำให้ ให้ให้ paint ให้ทำสีไปเลย เพราะว่า สีดำเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นดำแบบ metallic นะ มันเป็นดำแบบ ดำเฉยๆอ่ะ แล้วก็สีทองมันก็ไม่ได้ทองจ๋าแบบ alphamon อ่ะ เออ แต่ในกล้องเนี่ยมันอาจจะเห็นเป็นเหมือน alphamon ที่แบบแบบดำทอง มีแซมสีแดง เป็น alphamon ปกติ แต่ถ้าเกิดอยากให้สวยจริงๆเนี่ยผมแนะนำไปเลยทำสีไปเลยทั้งตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับมันทีละตัวไป ไม่ดิ ทีละจุด เออ มาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับ ผมไปเอาฉากหลังออกเพราะว่า alphamon เป็นสีดำไง ผมเอาฉากดำมา ก็ยิ่งดำมองไม่เห็นเข้าไปใหญ่นะ มาดูจุดขยับส่วนหัวก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นอัตราก้มเงยเนาะ นี่อาจจะเห็น ไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะน้องดำมาก ก้มเงยจะได้แค่นี้เอง จะติดตรงหนวดเขานะครับผม อืม แล้วก็หันซ้ายหันขวา หัน จะต้องจัดดีๆอ่ะ เพราะว่าตรงไอ้ตรงปากเขาเนี่ย ตรงคางเขาอ่ะมันยาว ฉะนั้นเวลาที่จะหมุน แต่คงไม่มีใครหมุนรอบทิศขนาดนี้เนาะ เอาจริงๆแล้วนะ เออ ก็ประมาณนี้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกติ เพราะว่า มันเป็น อ่า จอยในการเสียบเข้าไปเฉยๆ ก็สามารถที่จะหมุนได้รอบทิศอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ส่วนแขน แขนเนี่ย เราสามารถยกแบบนี้ได้ ชืด เออ ยกขึ้นได้เลยนะครับ เกาะไหล่เขาไม่ค่อยมีผลกับการขยับสักเท่าไหร่ ดี ดีไซน์อันเนี้ยถือว่าดีเลย เพราะว่าเราต้องการอิสระในการขยับแขนเยอะแยะอยู่แล้ว หมุนได้ไหม หมุนได้ นี่ หมุนได้ ต้นแขนหมุนได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถที่จะปรับพับแขนได้อีก นี่แบบนี้ พับได้เหมือนมนุษย์เลยนะครับ อันนี้แต่ว่าไปข้างหลังจะไม่ได้นะครับ อืม กลับมากลับมากลับมาเหมือนเดิม ส่วนตัว ส่วนอก ส่วนตัวแล้วก็ส่วนสะโพกเนี่ยจะแยกออกเป็นสามชิ้นด้วยกันนะครับ ทำให้เราง่ายต่อการขยับมากขึ้น ก็คือถ้าเราจะหมุนแบบนี้มันก็จะได้เยอะขึ้น เห็นไหมว่ามันจะเป็นชิ้นนี้ ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นบนนะครับ อ่า แต่ชิ้นตรงกลางที่มีลูกแก้วเนี่ย ผมว่ามันทำซ่อนไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เออ ผมงง อ่ะ ก็จะบิดตัวได้เยอะอยู่เหมือนกัน จริงๆอ่ะ น่าจะบิดได้รอบเลยทีเดียวเชียว เพราะว่ามันเป็นบอลจอยข้างในนะครับ แต่ก็บิดพอประมาณแล้วกัน พอสวย คงไม่มีใครทำ action เป็นแบบนั้นเนอะอืม ส่วนต่อไป ส่วนขานะครับ ส่วนขาเนี่ย มีอยู่สอง step ด้วยกัน ก็คือ step ที่เก็บขาเข้าไปข้างบนเลย มันจะขยับมาข้างหน้าไม่ได้ มันจะไปได้แต่ข้างหลังนะ เนื่องจากว่ามันจะติดดีไซน์ตรงสีทองตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะอยากจะขยับขาเยอะเนี่ย ให้เราดึงลงมาแบบนี้ ชืบ ดึงลงมาแล้วเนี่ย มันจะขยับได้เยอะขึ้น ไปข้างหน้าก็ได้ ข้างหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนข้อพับขาสามารถพับได้กี่ step อ่า ได้ step เดียวนะ จะติดแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้เนาะ เออ ไม่ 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 ไม่สุดนะครับ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันใหญ่ทำให้มันกินพื้นที่ไปเยอะ <laughs> เอาตรงๆ มันกินพื้นที่ไปเยอะ ชึง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ยคือมันตั้งเองไม่ได้ อาจจะต้องใช้ standee ในการ ไม่ใช่ standee ดิ เขาเรียกว่า action base เออ ในการตั้งโชว์นะครับ ส่วนขา เอ้ย ส่วนเท้า ส่วนเท้าเนี่ยมันขยับไม่ได้เหมือนตัวอื่นๆที่เป็นปลายเท้านะ ทั้งที่ข้างในก็เป็นจอยเหมือนเหมือนกัน แต่อันเนี้ยด้วยความที่ตรงต้นขาตรงเนี้ยมันใหญ่นะครับ ทำให้เราหักปลายเท้าไม่ได้ จะหักได้แต่ปลายเล็บแบบนี้นะจ๊ะ อืม ส่วนไหนอีกอะ ส่วนข้างหลัง ผ้าคลุมของตัวนี้ อืม ถ้าเทียบกับตัวโอเมกามอน อ่า โอเมกามอน X เนอะ แล้วก็ตัวดุกมอน Amplify เนี่ย ตัวเนี้ย มันใส่ง่ายกว่า หรือมันอาจจะเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วสองตัวทำให้เราใส่ได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้ เพราะว่า สองตัวก่อนหน้านี้คือเรางงมากกับการใส่ผ้าผ้าคลุมเขาที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยค่อนข้างที่จะ รู้ทริคและในการใส่ต้องใส่ยังไงนะ แต่ก็ดูดีๆนะครับ ระวังจะใส่ผิดเนอะ อืมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมใส่ผิดหรือเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดู part เสริมที่เหลือที่เขามีมาให้ อุ้ยเขาหลุด มาเดี๋ยวเรามาดู part เอฟเฟกกันนะครับ ชิ้นแรกที่จะให้ดูก็คือนี่แหละครับ ดาบของ alphamon นั่นเองนะครับผมเป็นสีเหลืองทั้งอันเลยนะ เห็นเปล่านี่ใสๆนะครับผม ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง มันเป็นชิ้นไหมที่มันเป็น combo set เนาะก็คืออันนี้นะครับเอฟเฟกอาวุธ ไม่ได้อาวุธนี่เอฟเฟกท่าไม้ตาย เขาจะให้มันหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มี มือขวาที่เป็นมือแบมาให้อีกหนึ่งอัน ดูเล็บเป็นไงล่ะ กรีกกลายยาวเฟี้ยว แล้วก็มีชิ้นนี้ในการ โอ้ย น้องนอนไปละ อ่า ในการล็อก ล็อกกับมือนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ลองใส่ดาบไปดูก่อนเนาะ ดาบเนี่ย เราสามารถที่จะใส่ข้างไหนก็ได้ จะใส่ข้างขวา ก็เท่ นี่เป็นไง เออ จะใส่ด้านซ้าย ก็เท่ เช่นกัน เขาไม่ได้ fix เนาะว่าจะใส่ด้านไหนก็ได้นะ อืม ส่วนมือ ส่วนมือเนี่ย ผมแนะนำว่ามือกับเอฟเฟกต์ที่เป็นท่าไม้ตายอะครับ ให้เราทำการ ใส่แบบนี้เลย ชึบไปก่อน นี่แบบนี้นะ โอ้ยแป๊บนึงร่วง ใส่แบบนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ถอดมือข้างขวาออก อืม แล้วก็ใส่ มันจะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้ โฟกัสไหมเนี่ย เออ ใส่เข้าไปเพื่อล็อก เอฟเฟกต์กับแขน ให้อยู่นะ อืม แบบนี้อยู่แหละเห็นปะ เราก็นำมือแบเนี่ยใส่เข้าไป ชิง นี่ เป็นเหมือน อืม คล้ายๆ Doctor Strange กำลังใช้เวทนะครับ อ่ะ ดาบอีกข้างหนึ่ง ผมขออภัยด้วยที่ผมไม่มี Action Base นะ ผมหาไม่เจอจริงๆ นี่เป็นเท่ไหมล่ะ ป่ะ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายรูปให้ดูแล้วกันครับ ป่ะ จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิวเจ้าโมเดลต่อประกอบนะครับ Figure Rise Standard Amplified Alphamon นั่นเองนะครับผมงานจาก Digimon เนาะอืมผมเองก็เป็นแฟน Digimon เหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกันเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปในคลิปนะว่า เหมือนมันจะยืนด้วยตัวเองไม่ค่อยได้นะ ต้องจัดดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครประสบปัญหาแบบนี้ก็บอกผมไว้ด้วยนะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ย ต่อแล้วยืนได้ปกติเนี่ย บอกผมหน่อยว่าผมผิดตรงไหน ผมจะได้ไปแก้ให้มันยืนได้นะครับ อ่า ราคาตัวนี้ รวมเบ็ดเสร็จแล้วที่ผม pre-order มาเนี่ยอ่าหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทเนาะอืม ตอนนี้ก็ยังพอที่จะหาซื้อได้มั้ง ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ pre อาจจะต้องได้ราคาสูงกว่านี้นะครับ อืม วันนี้ประมาณนี้แหละ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ